ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของผมนะชื่อว่าของดี ของดีที่ไหนดีที่ไหนเด็ดนะฮะเราจะไปนะครับผมนี่คือไอ้ไข่นะฮะเวลา เรามาขอพรอะไรกับเขาเนี่ยนะฮะแน่นอนครับ เราต้องลูบไข่เขานะคุยทำเป็นเล่นไปนะไม่ใช่หนาวไม่ใช่ปวดขี้นะอันนี้ขนลุกจริง ดูดิ
เราไม่ให้พูดคำว่าเหนื่อยสักไปแล้วเราจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยห้ามพูดคำว่าชีวิตไม่ดีดวงไม่ดีเท่ากับเราแช่งตัวเอง
ครับ
อะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรฟาดเคราะห์เดี๋ยวจะมีธุรกิจกิจการตัวเองธุรกิจน่าจะมี ยาดมเนาะยาดมอ่ะดีนะอ๋อปัง
<laughs> อย่าดมอย่าดม
ยาดม
อย่าดมไอ้เวน
แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อคือจากที่ไม่เคยถูกหวยอันดับแรกเลยคือเรื่องดวงจากที่ไม่เคยถูกหวย
แน่นอน ช่างแต่งหน้าตามผมวงการดาราทุกคนหวยมาอันดับหนึ่ง
ถูก แต่ที่แปลกใจที่สุดถึงต้องเรียกแม่พาแบบมาเสิร์ฟลูกค้าที่นี่เถอะคือเรื่องความรัก
นะครับอะไรอ่ะคุณเข้ามาทำไมอ่ะ
อ้าวอยากอยู่มีส่วนร่วมไง
เข้ามารู้สึกยังไง
รู้สึกปังมาก
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการแท็กมาแล้วจ้านะครับช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของผมนะชื่อว่าของดี ของดีที่ไหนดีที่ไหนเด็ดนะฮะเราจะไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นวาเป็นตึกราบ้านช่องที่มีของดีจัดเต็มๆเลยครับแล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ที่ออฟฟิศฟลินสโตนนะฮะที่นี่มีของดีเหมือนกันนะฮะจะของดีแบบไหนนะครับผมตามผมมาเลยครับ นี่คือ ตึกฟลินสโตนนะฮะซึ่งสถานีหลายๆคนคิดว่าเวลาเข้ามาเฮ้ย เป็นคลินิกทำหน้าหรือเปล่าเป็นสปาหรือเปล่าที่นี่นะรวมของดีทุกอย่างนะครับจะเป็นของดีแบบไหนเดี๋ยวมาเลยฮะนี่นะครับอย่างแรกเลยก็จะมีพี่ๆพนักงานอยู่นะครับใครอยากกินกาแฟก็สั่งได้นะฮะนี่ดูนี่ เฟี้ยว นี่ฟินส์ เดี๋ยวเราจะไปหาคนที่จะเอาของดีมาใส่ในตัวเรานะครับ และนี่คือไอ้ไข่นะฮะเวลา เรามาขอพรอะไรกับเขาเนี่ยนะฮะแน่นอนครับ เราต้องลูบไข่เขานะ จริงๆอันเนี้ยขอพรเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขอเรื่องงานขอเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราก็จะซื้อของเล่นให้แล้วของเล่นพวกนี้พอทุกคนนะมาซื้อเสร็จแล้วปุ๊บมาถวายไข่ ของเล่นตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นเยอะแยะมากมายตรงเนี้ยจะเอาไปบริจาคให้กับน้องๆที่ได้โอกาสเห็นไหมฮะ มันคือการให้อย่างหนึ่งอุ้ยพูดแล้วขนลุกนะ ดิ อุ้ยทำเป็นเล่นไปนะไม่ใช่หนาวไม่ใช่ปวดขี้นะอันนี้ขนลุกจริง ดูดิ นี่ แล้วเดี๋ยว ลืมอุ้ยเชี่ยขนลุกไม่อยู่เลยอะ เชี่ยด้วย เดี๋ยว ตอนแรกสัญญากับเขาว่าจะเอาของเล่นมาให้แต่ลืมเดี๋ยวให้คนไปซื้อที่เซเว่นแล้วเดี๋ยวมาให้ใคร หลังจาก ผมให้คนของผมฮะไปซื้อของเล่นมานะฮะเดี๋ยวเรามาถวาย ไอ้ไข่หรือน้องไข่ผมนะฮะ นี่ ถวายเลย ขออย่างเดียวนะขออะไรก็ได้ไอ้ไข่อย่างเดียวนะครับจะขอเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องความสำเร็จเรื่องขอได้อย่างเดียวพอสำเร็จเสร็จปุ๊บค่อยเอาของเนี่ยมาถวายนะครับ พอขอเสร็จปุ๊บถวายเสร็จขอต่ออีก มันมีใส่ซิลีนด้วยนะเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวซื้อชันแนลมาใส่นะ นี่คือแว่น เดี๋ยวเจอชันแนลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอได้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะใส่ชันแนลสีส้มสีแดงเดี๋ยวจัดให้นะจริงๆนะเดี๋ยวก่อนนะ คืออยากจะบอกนะฮะหลังจากที่พี่หวานของเรานะฮะ เติมดวงชะตาเติมของดีเข้าตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการสวดเพื่อระงับจิตใจสงบสุขนะฮะแล้วก็ระลึกถึงสิ่งต่างๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ไม่สามารถเข้าไปคุยอะไรได้เพราะว่าเวลาเราสวดเนี่ย เขาไม่ต้องการให้เรามาคุยกันเขาต้องการให้ทำสมาธินะฮะแต่อาจจะให้ดู ตอนแตะท้องได้นิดหน่อย เวลาเรามีอะไรดีๆของดีอะไรเนี่ยเราก็ต้องแบ่งปันกันนี่ ใครอยากทำธุรกิจ ใครอยากมีเสน่ห์ใครอยากทำนู่นทำนี่นะฮะ แน่นอนว่าของแบบเนี้ย มันไม่สามารถ มองเห็นได้แต่มันสามารถพิสูจน์ได้ หลังจากที่เรา สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะฮะบางช่วงบางตอนเราเห็นการพี่พาสักมือเดี๋ยววันนี้เรามาถามพี่พาดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของการสักมือ มาจากไหนและที่สำคัญคือสักแล้ว มันดียังไง มาพี่พาสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่จริงเมื่อก่อนเนี่ย พี่พาสักที่บ้านนะ
จากที่บ้าน
ไม่ใช่สักที่นี่นะ
ใช่
เมื่อก่อนนี่คือช่างแต่งหน้าเบอร์หนึ่งในวงการเนี่ย <laughs> ทุกคนต้องผ่านมือพี่พานะ
ค่ะออกกอง ใช
วง่การดาราเนี่ยจุดเปลี่ยนการที่มาสักมือคืออะไรพี่พา
เริ่มต้นคือคุณพ่อก่อน
ครับ
ลายมือคุณพ่อเนี่ยพี่แท็กมันขึ้นมาสูงกว่าขนาดเนี้ยเราก็คิดว่าลายมือต้องดีแน่เลย
อืม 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 อืม
คุณพ่ออยากเป็นนายพลเป็นทหาร
ครับ
พอติดนายพลปุ๊บเสียตอนอายุ49
อืม
เราก็เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงมันเส้นมันยาวขนาดนี้สรุปพอไปเรียนมาแล้วคือมันไม่ดี
อืม
การที่มันเส้นมันเกินเขาเรียกว่าเกินอายุมันไม่ดี
เรียนเนี่ยเรียนกี่ปีพี่พา
เรียนมาหลายที่ดีกว่า
เรียนมาหลายที่
ใช่เรียนมา5-6ที่
อืม
เรียนที่นี้เขาก็บอกอย่างนี้เส้นนี้เส้นนี้อ่ะแสดงว่ามันเกินมาก็คือมันไม่ดี
อืม อืม
ทีนี้พอเราเรียนมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยากเรียนเพิ่ม
อืม
อยากเรียนเพิ่มพอเรียนเพิ่มมัน
คนคอยหาความรู้ไปเรื่อยๆเพราะแต่ละเส้นอยากจะบอกนะฮะ
ใช่ มันไม่เหมือนกันแต่ละที่
100 คนก็100 เส้น
ถูกต้อง
10,000 คนก็10,000 เส้นล้านคนก็ล้านเส้นมันไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน
มีทั้งดีและไม่ดี
ใช่เราก็เลยแบบมาผสมผสานกันก็แก้ทุกจุดเลย
อืม เขาเรียกว่าศาสตร์ใครศาสตร์มันแต่ตอนนี้เอามารวมกันเป็นหนึ่งเป็นพี่พา
จากทางใช่เพราะ ใช่
นะครับผมพี่พาสักมาแล้วกี่ปีพี่
นั่นคือเริ่มต้น 4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปี
ใช่
เอางี้ผ่านมาแล้วกี่มือถึงแสนยัง
โอ้ น่าจะถึงแล้วค่ะสักเยอะมากเยอะมาก
วันหนึ่งเนี่ยเคยสักกี่คนพี่เคยสักกี่วัน
ที่เยอะสุดก็คือ12
มากสุดกี่คน
คน
ต่อวัน
ต่อวัน
12 คนต่อวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ว่า ปกติจะเริ่มแต่9 โมง
9 โมงแล้วสัก12 คนนี้ถึงกี่โมง
เที่ยงคืนก็มี
ของดีบอกแล้วของดี
นั่งรอใช่
ของดีไม่ว่าจะอยู่หลืบไหนอยู่ตึกไหนยังไงคนก็ไป ปกติพี่พาสักที่บ้าน
สักที่บ้าน
สักที่บ้านถ้าใครเคยไปพี่พานะก็จะรู้ว่าต้องไปบ้านเสร็จปุ๊บไหว้นู่นไหว้นี่เสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านเล็กๆนะครับผมแล้วก็มีน้องไข่
ใช่ น้องไข่
นะครับหลังจากนั้นพี่พามานี่ได้ยังไงเพราะตึกนี้หูใหญ่โตเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแต่ตอนนี้คุยกับพี่พาก่อน
ใหญ่โต สักให้น้องฟินมาก่อน
ก็คือเจ้าของที่นี่อ่ะ
เจ้าของที่นี่
อืม
พอสักไปปุ๊บบอกเขาว่าเนี่ยเนินสักเขาดีมากเลยเดี๋ยวเขาจะมีร้านที่ใหญ่โตมากเลยเขาบอกว่าอ่ะแม่ถ้าเผื่อมีปุ๊บแม่มาอยู่กับหนูนะ
อืม อืมเชื่อ นี่คือคำสัญญาของเขา
ใช่การสัญญาของเขาแล้วสรุปเขามีจริงๆก็คือร้านนี้แหละค่ะ
อ่า อ่า ศิลปินดารานักแสดงมาสักเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
เกือบทั้ง
เยอะมากเยอะมาก
วงการเลย นักการเมืองการเมืองมี
มีค่ะ
เราก็ไม่สามารถพูดได้
พูดไม่ได้
มีสักสีกับสักอะไรครับสักน้ำมัน
สักน้ำมันถ้าคนกลัวเจ็บก็น้ำมันก็ได้ค่ะพุทธคุณเท่ากันแต่บางคนชอบสีอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นในพวกเนี้ยเหมือนเป็นการเตือนใจ
ครับ อืม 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 ครับ
เตือนบางทีบอกเราไม่ให้พูดคำว่าเหนื่อยสักไปแล้วเราจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยห้ามพูดคำว่าชีวิตไม่ดีดวงไม่ดีเท่ากับเราแช่งตัวเอง
อืม อืม ครับ
อะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรฟาดเคราะห์
อืม
รวยอย่างพี่แท็กเนี่ยรวยมาก
สาธุ
พี่แท็กปังนะมือรวย
อยากจะบอกว่าถ้าสักเนี่ยห้ามพูดคำว่าเหนื่อยนะ
ห้ามพูดคำว่าเหนื่อย
ถ้าพูดคำเหนื่อยเสร็จปุ๊บเขาให้พักเว้ย
พักเลย
ทุกวันนี้กูบอกว่ากูพร้อมลุย <laughs> กูลุยบางครั้งก็อ๋อถ้าสมมติจะพูดว่าขออยู่นิ่งๆแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลุยต่อ
ใช่ ดูต่อใช่
เดี๋ยวลุยต่อไม่เหนื่อยมาเลยเต็มที่ตอนเนี้ยเชื่อไหม ไอสัตว์ละครกู2 เรื่อง อันนี้พูดจริงๆละคร2 เรื่อง แล้วตอนเนี้ยเพิ่งไปคุยกับผลิตภัณฑ์มาเมื่อเช้าประมาณ 3-4 ตัว แล้วก็มาหาพี่พา
ปังค่ะ
จริงๆเนี่ยของดีแล้วแต่คุณจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้เชื่อไหมอันนี้แล้วแต่คนนะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คนแต่ถ้าของดีอะไรเราก็จะมาบอกต่อ หลายๆคนว่าเฮ้ยมันจะแก้เส้นได้เหรอก็เขาขีดมาแบบนี้แล้วอ่ะเราจะไปแก้มันได้ยังไง
แก้ได้
แก้ได้ยังไงวะ
เส้นไหนเสียเราก็แก้บางทีอะบางแบบเป็นวีคว่ำเนี่ยมันไม่ดี
วีคว่ำ
อันไหนมันเป็นแบบคว่ำๆเราก็จะตัดออกให้
อ่า
แต่ของแท้พี่พาตัดไปให้แล้ว
ครับ
วันนั้นที่เขียนเต็มมือเลยนะ
อืม
เราก็จะตัดออกอันไหนที่ไม่ดีพาตัดออกเลย
อืมอืม
มันก็ทำเสน่ห์โชคลาภเนี่ยเสน่ห์โชคลาภ
อืมอืม อืม
เสน่ห์แล้วการงานให้อันนี้คือดาวฟุกพวกนี้จะได้อะไรฟุกๆง่ายๆบางคนถูกหวยได้งานได้เงิน
อืม อืม อืม
เนี่ยอย่างที่แท็กจะได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะได้งานได้เงินเงินทรัพย์ดีมากนะคะ
อืม อืม อืม
เนี่ยรวยเดี๋ยวจะมีธุรกิจกิจการตัวเองอีกเนี่ยธุรกิจ
อืม
น่าจะแบบ ยาดมเนาะยาดมอ่ะดีนะอ๋อปัง
อื ม อย่าดมอย่าดม
ยาดม
อย่าดมไอ้เวน แล้วถ้าสมมติมาสักกับพี่พาเนี่ยค่าครูนี่ประมาณเท่าไหร่เขาเรียกว่าค่าครูไหมหรือว่า
ค่าครูค่ะค่าครู 9 บาท
ค่าครูเท่าไหร่ ค่าครู9 บาท
ใช่
จริงๆแล้วนอกจากสักมือยังมีสักอย่างอื่นอีกไหม
ดูค่ะ มีสักที่นี่มีสักคิ้วสักตาสัก
อืม สักคิ้วหมูเฮงเหรอ
โง่เฮงค่ะที่นี่เป็นโง่เฮงหมดเลย
ปกติหลายๆคนอาจจะเฮ้ยมันต้องไปตำหนักป่ะ
คิ้ว
<laughs> มันต้องไปตำหนักหรือเปล่าวะคือตรงเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าดูอย่างข้างนอกนะ ก็นึกว่าแบบ วิลล่าเข้าใจป่ะเหมือนวิลล่าเหมือนแบบมาสปามาแต่เข้าในขอบอกเลยนะของดีเต็มไปหมดเลยเว้ยเขาจัดฮวงจุ้ยด้วยนะข้างล่างเนี่ยถ้าสังเกตดีๆใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกอย่างเป็นฮวงจุ้ยหมด
จัดฮวงจุ้ยหมดนะ
ฮวงจุ้ยหมด
เดินเข้ามานู่นนี่นั่นมีที่มีท่านนี่เข้ามาดีแน่นอนออกไปแล้วดีแน่นอน
ใช่
แล้วมีคนที่เคยแบบชีวิตแย่ๆพี่พาชีวิตแย่หนักๆเรื่องความรักเรื่องการงานเนี่ยมาสักแล้วปังไหม
เยอะมากค่ะแบบ
มันแก้ได้ใช่ไหมอะ
แก้ได้บางคนน่ะนั่งร้องไห้เลยมานั่งร้องไห้สักไป
มานั่งร้องไห้กับพี่พาทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน
ร้องไห้ ไม่รู้จักกันก็นั่งร้องไห้พอสักไปสักไม่ถึงเดือนอ่ะ
เออ อืม
เขากลับมาขอบคุณเรา ล่าสุดมีคนมาแก้บนนะ
อืม
สักไป2 เดือนได้30 ล้าน
แค่สักไปสองไอ้ที่ขนลุกไอ้สัตว์
จริงๆ จริงๆค่ะเขาบอกเขางงกันว่าเขาได้ยังไงของเราเนี่ยสักไปแล้วเนี่ยไม่มีของขลังขายนะ
ครับ
เราจะมีของให้เราจะมีพระ
ส่งให้ แล้วก็มี
ให้บทสวดมนต์
เหรียญลูกแก้ว
ลูกแก้วให้
หลายๆคนเนี่ยหรือว่าใครเคยไปสถานที่ต่างๆสมมติว่ามาสักเสร็จอาจจะมีต้องบูชานู้นบูชานู้นบูชานี้แต่ที่นี่ไม่มี
ต้องบูชานู่น ไม่มีค่ะ
ที่นี่ให้ไปสวดมนต์อย่างเดียว
ให้ไปสวดมนต์อย่างเดียว
และพี่พาบอกว่าการสวดมนต์เนี่ยบทที่ดีที่สุดคือมหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดินี่คุมหมดอยู่แล้วเป็นคาถาที่แก้กรรมหมดเลย
อืม
สวดแล้วดีมากตั้งแต่พี่พาสวดมาคือดีปังมากนั่นแหละค่ะ
ครับ วันละครั้งก็ได้ครั้ง
ถ้าเราไม่สวดเปิดฟังก็ได้นะคะ
อืม
เราเปิดเนี่ยเราเปิดให้เทวดาฟังเจ้ากรรมนายเวรฟัง
อืม
เทวดาได้ยินก็จะมีพลังมากขึ้นเจ้ากรรมนายเวรได้ยินก็จะมีพลังน้อยลง
ครับ เทวดาประจำตัว
เทวดาจำตัวคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายในอดีตชาติที่ล่วงลับไปแล้วท่านจะคอยดูแลเราอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ อืม ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์เราเพราะฉะนั้นอย่าบ่นว่าเหนื่อย
อืม เราผมว่าหน่วยเรียกว่าสู้
ถ้าพูดว่าเหนื่อยปุ๊บ
แม่งให้พักอย่างเดียวไอสัตว์กูไม่พักกูบอกเลยกูไม่เหนื่อยกูโตแล้วกูไม่เหนื่อย
พักเลย
<laughs> การสักเนี่ย ต้องมากี่ครั้ง3 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งปีหนึ่งครั้งต้องยังไงพี่พ
เส้นลายมือจะเปลี่ยนทุก3 เดือน6 เดือน
ทุกของทุกคน
ค่ะ3 เดือน6 เดือนบางคนเปลี่ยนไปทางที่ดีถ้า3 เดือนยังดีอยู่ไม่ต้องมาค่ะแต่6 เดือนอยากให้มา
แล้วเราจะดูได้ไงพี่พาว่ามันจะดี
ทุกคนจะรู้เองค่ะ
มันมีเส้นของมัน
มันจะมีเส้นของมันเองมันมีช่วงเวลาเหมือนราหูมันเปลี่ยน
อืมอืม
ราหูมันเปลี่ยนช่วงเวลาก็เปลี่ยนลายมือก็จะเปลี่ยนแต่ส่วนมากจะบอกลูกศิษย์ว่า6
อืม
เดือนครั้งก็ได้
6 เดือนครั้งแต่ถ้าใครอยากอ่ะเอ๊ะอ่ะ3
ใช่
เดือนครั้งก็ได้ไม่ว่ากัน
3เดือนครั้งก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันถือว่ามาพบปะพูดคุยกันและที่สำคัญกาแฟข้างล่างร้อยหน่อย
ใช่ อะไร
<laughs> เผื่อมาชมมาชิมกันได้
ใช่เพราะว่าสักไปแล้วเนี่ยพี่พาจะทำบุญให้อย่างถ้าพี่แท็กเห็นสร้างพระสร้างเมรุสร้างระฆังปล่อยปลาทุกอย่างเนี่ยจะเขียนเป็นว่าลูกศิษย์สักลายมือเศรษฐีหมด
อืม
คือลูกศิษย์ทำเพราะว่าเงินค่าสักนี่แหละเราจะแบ่งไปทำบุญอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราทำให้อยู่แล้วไปสาธุให้เราอย่างเดียวส่วนของเล่นเนี่ยเราก็จะไปบริจาคนี่บริจาคไปเยอะแล้วนะคะ
ครับ คนที่มาขอใครขอได้อย่างเดียวถ้าสำเร็จแล้วค่อยมาให้แล้วก็ค่อยขอใหม่
มาให้แล้วก็ขอใหม่ใช่
นะครับผมแล้วก็ต้องไปรูปน้องปิกาจู
ใช่มันเป็นเทคนิคเราจะให้ขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอย่างเดียวเพราะมันจะได้ชีวิตขึ้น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 
ขึ้นอย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ค่ะให้ขึ้นอย่างเดียว
จะมาหาพี่พานี้ต้องไปไหน IG พี่พาอะไร
ไอจีตามนี้เลยค่ะพี่
ครับ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวขึ้นให้นะติดต่ออะไรถามพี่พาได้
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับผมหรือว่าจะมาติดต่อที่ออฟฟิศนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะจัดคิวให้
ค่ะร้านฟินก็จะดูคิวให้หมดเลย
ถ้าสมมติไม่ชอบสักนั่นก็สักคิ้ว
สักคิ้ว
สักคิ้วทำโง่เฮงหน้าตาทุกอย่างทำให้หมด
โอ้เฮง สักตอผมก็มีนะคะ
อะไรนะ
สักตอผม
สักต่อผม
ใช่พี่แรกสนใจมาได้
โอเคได้ครับผมวันนี้ไม่รบกวนพี่พาแล้วขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่แท็ก
ขอบคุณมากครับ เรามารู้จักพี่ฟินดีกว่านะครับคือเจ้าของที่นี่นะฮะหลายๆคนอาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตาดาราศิลปินหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับพี่ฟิน
ครับ
จุดเริ่มต้นของตึกนี้มันมายังไงพี่
จุดเริ่มต้นของตึกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คือเมื่อก่อนอ่ะสักคิ้วที่ RCA
ครับ
แล้วลูกค้าก็แบบมาจากต่างจังหวัดเยอะมาก
อืมอืม
เดินทางลำบากอ่ะจากต่างจังหวัดแล้วเข้าไป
อืม
RCA ก็เลยย้ายมาที่นี่เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินดอนเมือง5นาทีก็ถึง
อืม ครับ
ลูกค้าบางคนคือลงเครื่องปุ๊บ
อืม
มาสักแล้วก็บินกลับอยากอำนวยความสะดวกลูกค้าให้มากที่สุด
อืม พี่ฟินเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ยังไง เกี่ยวกับการสักมือเกี่ยวกับนู่นนี่เพราะอย่าลืมนะพี่ฟินเป็นคนคิด พี่ฟินจะมาพุทธจ๋าไม่ได้
จริง
คนคิดผมบอกเลยนะถ้าคิดจะจ่าเนี่ยจะไม่เอาอะไรพวกนี้เลยจริงไหมพี่ฟินจริงไหม
คือเป็น ใช่ครับ <laughs> คือเมื่อก่อนอะไม่เอาแบบเรื่องแบบนี้เลยแต่พอแบบ
ไม่เอาเลยไม่สนใจเลย จุดเริ่มต้นคือ
จุดเริ่มต้นคือแบบลองของ
เป็นคนชอบลองเหมือนผมอะเป็นคนชอบลองใช่จริงเปล่าวะเฮ้ยแน่จริงป่ะลองของ
<laughs> ลองของ ลองของปุ๊บก็ให้แม่พาสั่งให้เอ๊ะ จากไม่เคย
ตอนนั้นเราได้ยินชื่อเสียงเรียงนามพิพายังว่าช่างแต่งหน้าเสร็จมาสักมุงสักมือหรือว่า
ได้ยินมา
ก็คืออยากจะลองนะ
ก็อยากจะลอง
ว่าเจ๋งขนาดไหนตอนนั้นสักสีหรือสักน้ำมัน
ใช่ สักสักสีบางจุด
สักสีบางจุด
ใช่ก็กลัวๆเหมือนกันว่าแบบ
จะติดไหมมันจะอะไรมันอยู่ดีๆก็อยู่มาแก้ลายมือกู
ใช่เพราะ
<laughs> แล้วบางทีลายมือกูก็เอ๊ะเขาก็
<laughs> กลัวมากอันนี้คือกลัว เอ๊ะแบบ
ขีดมาให้แล้ว
เขาเรียกอะไร
ยึกยือยึกยือ
<laughs> เออ
พี่ฟินกับ
ไม่สุดคือแบบอ่ะอยากลองของแบบอ่ะแม่ลองก่อนก็ได้
ไม่สุด ลองก่อนนิดนึง
อ่ะเสร็จใช่แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อคือจากที่ไม่เคยถูกหวยอันดับแรกเลยคือเรื่องดวงจากที่ไม่เคยถูกหวย
แน่นอน ช่างแต่งหน้าตามผมวงการดาราทุกคนหวยมาอันดับหนึ่ง
ถูก เมื่อก่อนอะเนาะเมื่อก่อนอะเนาะ
จริงๆใช่เมื่อก่อนหลังจากถูกหวยกี่งวด
ถูกหวยไม่เยอะแต่คือแค่หลังจากสักไปแล้วอ่ะถูกแต่หลังจากนั้นคือก็คืองานก็ปังปังเรื่อยๆลูกค้าก็แบบจากเดิมอะก็มีลูกค้าอยู่แล้วทุกวัน
ถูก จากเดิมประมาณสักคนสองคนต่อวัน
ใช่ใช่ก็
มากสุดกี่คน
พูดได้เหรอจะไม่โดนใช่ไหม
พูดได้ ไม่โดนมากสุดกี่คน
<laughs> 17
วันหนึ่ง17 คนตอนนั้นตกใจไหมอยู่ดีมาได้ไงวะทั้งที่ก็เหมือนเดิมปกติอยู่ดี
10ให้ลูกค้าหน่อย ก็เหมือนเดิมทุก ก็แปลกใจแต่ที่แปลกใจที่สุดถึงต้องเรียกแม่พาแบบมาเสิร์ฟลูกค้าที่นี่เถอะ
อืม อืม
คือเรื่องความรัก แต่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมา6 ปีไม่ได้โฟกัสเลยโฟกัสแต่แบบงานงานงานเงินเงินครอบครัววันนั้นอ่ะลองของวันที่6กุมภาจำได้เลยจำได้แบบขึ้นใจ
เลย อ่า อืม หรือว่าแห่งความเดือนแห่งความรักด้วยนะกุมภานะ
ใช่แม่อยากลองของบอกงี้เลยนะ
เออ
สักเรื่องความรักให้หน่อยแน่จริงหรือเปล่า
เออ
ไปเที่ยวภูเก็ต วันที่8โรงแรมส่วนตัวเนาะชายหาดส่วนตัวอะไรเงี้ย
ครับ มันคงไม่ได้เจอใครหรอกว่าส่วนตัวแล้วไม่แพงด้วย
ใช่ก็ไปเที่ยวคือไม่ได้หวังอะไรเลยนะคือแบบเราก็เดินชายหาดปกติแล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่ง
เออ อืม อืม
เจอเรา
อืมอัน
แล้วก็พายเรือ
นั้นก็เราก็เฉยๆแล้วก็นึกฝรั่งทั่วไป
ก็ฝรั่งทั่วไปคือก็ไม่ได้คิดด้วยว่าจะแบบจะมารู้จักกันอะไรเงี้ยครับพายเรือคายักอยู่แล้วก็มาจอดแล้วก็เดินเพื่อจะมาดูหน้าเรา
อืม อืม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 
และหลังจากนั้น
อ๋อเขาพายเอางี้เขาพายเรือคายักอยู่
ใช่
แล้วพอเห็นพี่ฟินเดินมาอ่ะเขาก็อ่ะเหมือนติดต่างมาจอดอะแอ๊กมาดูหน่อยปั๊บ
อ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็มาเดินเดินผ่านปุ๊บแล้วเขาก็พยายามหาเราจาก
ปุ๊บ
location โรงแรมแล้วเขาก็ทักมาใน IG
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือคุยกันยาวจนถึงทุกวันนี้2 ปีละ ก็เลยแบบพอเจอเรื่องเนี้ยคือแบบแม่มาอยู่ด้วยกันเถอะอยากให้ลูกค้าเจอแบบเราบ้างแบบเอาให้ครบเลยทั้งสวยและรวยด้วย
เออ อืม อืม ครับผมก็คือเราได้ของดีมาเราก็อยากแบ่งปันทุกคน
ใช่ ถูก
เราก็ได้บุญเหมือนบุญบอกต่อบอกต่อ
ถูกใช่มันเหมือนเป็นการส่งพลังบวก
แปลว่าที่พี่ฟินทำนี่คือของเขาดีจริงเลยลองทำดู เกิดจากอยากลอง
เกิดจากอยากลองเลย
อยากลองแล้วคราวนี้เชื่อเลยว่าแม่งของจริง
เชื่อ <laughs> คือจริงๆตอนเนี้ยไม่ใช่โซนแม่พาด้วยตอนที่ทำห้องอ่ะคือทุกอย่างคือแผนฉันเนี่ยแผนของฉันเนี่ยถูกปรับหมด
ครับ อืม
เพื่อที่จะให้แม่มาอยู่ตรงนี้แล้วคือจุดเนี้ยคือแม่ต้องอยู่จุดนี้
มันคือฮวงจุ้ยใช่ไหม
ใช่คือฮวงจุ้ยเปิดประตูเข้ามาคือ เงินต้องเข้าห้ามผลักออก
เห็นไหม ใช่
ใช่ต้องดันเข้ามาอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปห้องพี่ฟินกันนะฮะนี่มีลิฟต์ด้วยนะดู คนอื่นเขาเดินนี่ลิฟต์นะ อันนี้คือซื้อเลย
ซื้อเลยครับ
ซื้อเลยนะไม่ได้เช่านะไอ้เวนซื้อเลยนะของดีนะซื้อเลยนะ
คนอื่นเขาดีใจที่มีรถเป็นของตัวเองอันเนี้ยดีใจที่มีลิฟต์เป็นของตัวเอง
ใช่อันนี้ลิฟต์ กี่สิบล้าน
เนี่ยเหรอครับ ค่าตึกเปล่า28ครับ
8 ล้าน ค่าตกแต่ง
ตกแต่งก็เกือบ20 ล้านครับ
เกือบ50อะดูดิของดีไม่ดีเกือบ50 ล้านอะได้มาเก๋วะล่ะมึง
อ๋อ
อันไหนคือห้องพี่ฟิน
ห้องเป็นอยู่ตรงนี้ครับ
สวยนะเข้ามาแล้วขนลุกก็คือผมจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เวลาเข้ามาละถ้ารู้สึกอะไรอ่ะมันจะขนลุกเว้ย แล้วมันจะมีพลังบวกเข้ามาเว้ยพลังบวกทำให้แบบเฮ้ย เรารู้สึกดีเรารู้สึกเข้ามาแล้วเอ้ยอยากผ่อนคลายอยากจะทำนู่นทำนี่ตรงเนี้ยผมว่าใช่แหละเหมาะสมมากแน่นอนว่าต้องมีพระพิฆเนศเรื่องศิลปะการทำงานเกี่ยวกับด้านนี้และที่สำคัญคือนี่สัญลักษณ์นี้มายังไงสัญลักษณ์นี้
สัญลักษณ์นี้คือออกแบบเองครับแล้วก็เป็นตัว F ด้วยคืออยากให้ใช่ไม่อยากให้เป็นตัวหนังสืออยู่ในโลโก้แล้วก็แบบอยากคือในอนาคตอ่ะคืออยาก
ครับก็คือชื่อพี่ อืม ครับ
go inter ไม่ใช่ไม่ go inter คืออยากให้ แม่ใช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 ่ครับอยากให้เป็นที่รู้จัก
Worldwide เอาตรงๆก็คือไปได้หมดอะ ทั่วโลก
ทั่วโลก
คือถ้าเรื่องสักต้องเป็นที่นี่ต้องนี่ที่นี่คือแลนด์มาร์คของเรานะครับอะไรอ่ะคุณเข้ามาทำไมอ่ะ
<laughs>
อ้าวอยากอยู่มีส่วนร่วมไง
เข้ามารู้สึกยังไง
อยากมีส่วนร่วม
รู้สึกปังมาก
รู้สึกปังมาก
ไม่เพราะว่าเราเคยแต่งหน้ากับน้อง
ใช
ตั้ง่แต่น้องแบบเป็นช่างแต่งหน้ามือทองอะ
ครับ เขาอยู่ในเหตุการณ์นะหมายถึงแบบเมื่อก่อนอ่ะ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกช่วงของเขา
ขอโทษค่ะ ค่ะขอโทษ
ขอโทษครับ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 
ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษครับแล้วผมชอบนี่ห้องสักของเขานะห้องสักเขาดูดีนะพี่หวานนะ
ใช่ ใช่ขอดู
คือดีนะคือสักไปดูเครื่องบินขึ้นไปเนี่ย
สินแสมาดูอ่ะคือห้องเนี้ยคือแบบห้องพลังเยอะที่สุด
อืม
ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ตอนแรกจะใช้ทำเป็นห้องนอนแล้วแบบที่พักตัวเอง
ครับ อืม
ก็เลยแบบยกเลิกเลยเ
อืม
เอามาทำห้องทำงาน
พราะว่า ใช้เป็นห้องทำงานดีกว่า
ครับไม่เหนื่อยเหรอพี่อ๋อไม่เหนื่อยเขามีกำลังใจดี
เขามีกำลังเป็นสิ่ง
ห้ามพูดว่าเหนื่อยไงแม่พาบอกห้ามพูดว่าเหนื่อยสักมือมา
ห้ามพูดว่าเหนื่อยห้ามเขาไม่ยอม
ต้องพูดว่าเรารวยปังมาก
แล้ว
รวยปังมาก
ที่พาสอนไว้
แล้วเรื่องความรักต้องปังต้องดีมากห้ามทะเลาะกัน
ใช่
นิดๆหน่อยๆต้องยอมกันไว้จ้าพี่
เออ
<laughs>
แล้วก็ได้ข่าวจะมีสาขาเพิ่ม
จริงเหรอจะไปเปิดสาขาไหนพี่
ใช่ครับ
ใช่เขาไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใครเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวกำลังคุยในห้างอยู่ครับ
ไม่เหนื่อย
ทางไหน
ไม่บอกเป็นความลับเขาเป็นคนไม่หยุดอะเราเห็นเขาตั้งแต่เขาแบบมาเรียนไปเรียนสักมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าพอเขาเรียนมาเขามาปรับเป็นของเขาเองที่มัน
ไม่บอกไม่
อืม
ปังอะใครสักอะเขาก็ปังไม่ว่าจองคิวอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ แล้วเมื่อไหร่เราจะมีสาขาหลอกสองขอดำน้ำอ่ะดำ
เดี๋ยวเปิดโรงเรียนใหม่แข่ง จะได้จบ
<laughs> ถ้าใครอยากจะดำน้ำนะใครอยากจะดำน้ำปังๆนะใครอยากดำน้ำดีๆนะ พี่หวานครับผมเป็นครูผมอีกทีหนึ่งได้ของดีกลับบ้านไปโอเคนะ
happy แล้วคน
ครั้งแรกที่เจอพี่พาเป็นไงรู้สึกอบอุ่นเป็นคนเดียวที่สามารถเป็นคนเดียวที่ผมให้ลงนะให้นะ
ใช่ไหม
ปกติถ้าไม่ใช่พาไม่ใช่พาผมไม่ให้ลงนะ
เขาเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมแล้วเขาไม่ได้สอนให้เราเป็นคนมีความเชื่อในเรื่องของการเอาเงินไปทำอะไรเพื่ออะไรไง
อืม
เขาให้เราทำบุญทำดีกับพ่อแม่กตัญญูนี่คือสิ่ง basic ที่ทำให้เราเชื่อว่าเขาจะพาให้เราดีได้แล้วเขาก็พาให้เราดีเราสักกับเขามา 3-4 รอบแล้ว
และนี่คือของดีนะครับที่ผมพาทุกคนเนี่ยนะฮะมารู้จักกันนะครับผมมาดูว่าของดีเป็นแบบไหนนะครับบอกเลยว่าวันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะฮะ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรใครเชื่อใครจะอยากจะมาก็สามารถมาที่ฟรีนสโตนได้นะครับเดี๋ยวผมมีไลน์มี IG นะฮะมาไว้ตรงนี้นะครับหรือใครนะฮะชอบของดีแบบนี้อยากให้ผมไปเจอของดีแบบไหนนะครับหรือใครตอนนี้ที่กำลังมีความทุกข์อยากจะดูมีของดีเป็นแรงบันดาลใจอยากจะมาแก้นู่นแก้นี่เรื่องความรักเรื่องการงานนะฮะเรื่องสุขภาพ อ่ะลองดูนี่ได้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อจะได้สิ่งดีๆเข้าตัวนะครับอ่ะใครที่ชอบคอมเมนต์มาได้ครับมาเลยฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ มือแม่พาเนี่ยนุ่มมากกูบอกเลยนะกูอยากมีแม่แบบนี้ <laughs> มันนุ่มมีนุ่มจริงๆถ้าใครจับมือแม่จะรู้ว่านุ่มมากแล้วอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกมีสิ่งดีๆเข้าตัวเยอะ
มาหาบ่อยๆได้นะ ใช่ครับ
นะครับผมไม่มีพลังลบแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ฟินมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับ
โอ้สาธุ
ปังกว่าเดิมนะฮะห้ามบ่นว่าเหนื่อยนะ
เดี๋ยวนี้ ไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่นบอกเลย
ห้ามบ่นนะจริงเรื่องเนี้ยคือตั้งแต่สักมือมาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย
เต็มที่ ห้ามพูดห้ามพูดห้ามบ่นว่าเหนื่อยก็
ใช่เพราะว่า พอบ่นเหนื่อยปุ๊บมันจะดูดพลังงานทุกอย่าง
ใช่กูไม่เหนื่อยกูบอกเลยกูไม่เหนื่อยกูสู้หมด <laughs> กูไม่เหนื่อย
พร้อมลุย
ขอบคุณมากครับบอมลุย
แท็กมาแล้วจ้า